น้องมิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องมินทำอะไร
กำลังหาเนื้อหาเขียนบทความอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปข้างนอกไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันไหม
อุ๊ยน่าสนใจ
นะเห็นไหม
ไปด้วยได้ไหมคะ
ไป
แว้นไปเลยใช่ไหมคะ
ไปเลย
โอเคค่ะไปก็ได้ค่ะอ่ะค่ะฟ้าใจใช่ไหมคะ
ไป <laughs> ไปเลยไปพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นประธานไม่ทราบว่าพี่ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเก็บมะดันอยู่ค่ะ
เก็บมาดันเราเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็เอาไปดองทำแช่อิ่มแล้วก็แช่อิ่มอบแห้งค่ะเนี่ยเราไปทำแช่อิ่ม
อ๋อ
ลอยแก้วสอดไส้สับปะรดได้แล้วก็มี
ค่ะที่บ้านหนูก็มีช่วงเนี้ยฝนมันตกเยอะก็
ค่ะ
อืม
มีเยอะทีนี้ก็เคยดองอ่ะแต่ว่าก็สงสัยที่ว่าเราจะแงะเม็ดมะดันเนี่ยทำยังไง
อ๋อ
เนาะก็จะรบกวน
ค่ะ
ก่อนแงะแต่อยากให้พี่ช่วยสอนดองก่อนสอนแช่อิ่มใช่ไหมคะ
ให้ อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าสอนแช่อิ่ม
ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนเนาะ
เราไปเก็บมาดันกันก่อนดีกว่า
ไปเก็บก่อนแล้วก็อย่าไปถึงขั้นตอนการดองแล้วก็การแช่อิ่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ค่ะค่ะแล้วก็จะมี ถอดเม็ดด้วยค่ะ
โอ
โอเค
ค่ะค่ะ
เคเนี่ยสำคัญเลยตรง
ครบ
ค่ะเชิญค่ะ
เนี้ยนะคะไปกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปด้านนี้ค่ะ
มะดันนะคะ
ค่ะมะดันค่ะ
สดๆจากต้นเลยนะคะ
ด้านหลังลูกจะใหญ่ขนาดนั้นมี
อ๋อ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ปลูกกี่ปีคะถึงจะได้เก็บผลผลิต
ต้ นนี้จะปลูกประมาณเข้า4 ปีนะคะแต่ว่าเราปลูกปีแรกก็เป็นลูกแล้วค่ะเพราะว่าเป็นมะดันตอนหรือทาบกิ่งแต่ปีแรกเรายังไม่ให้ติดลูกแล้วให้ติดลูกปีที่2แต่ปีที่3ก็ให้ผลเยอะมากแล้วค่ะ
อืม อืม
อีปีที่4นี่เขาเริ่มกำลังจะเริ่มเป็นลูกก็เลยยังมีไม่หนาตามากเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็มีนี่อีกเนี่ย
อ๋อลูกใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังออกดอกแล้วก็มีลูกยังไม่ดกมาก อันนี้ก่อนที่เราจะไปลงมือ ทำเกี่ยวกับพวกมะดันนะคะเราก็จะต้องใส่เอี้ยมก่อนค่ะใส่เอี้ยมใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยค่ะเพื่อให้ถูกสุขลักษณะ
ใส่เข้าไป
สะอาดแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
เรียกว่าที่นี่เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่สะอาดและปลอดภัยนะคะ
ค่ะ เก็บผมให้หมดเลยนะคะ
ผมไม่หมด ใส่มือ แล้วก็ใส่หมวกกัน ไปนะ แท
ค่ะ
นตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะหมวกพร้อมเอียมพร้อมถุงมือพร้อมไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรแช่อิ่มกันนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะสำหรับการที่เราเก็บมะดันมาแล้วนะคะพี่เครือวันเราจะทำยังไงต่อกันคะ
ค่ะ เราเก็บมานะคะต้องมาล้างทำความสะอาด
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมดองค่ะเตรียมดองใส่ถังดองในการดองเราก็คือจะใช้เวลาประมาณ3วันแล้วก็สามารถนำมาทำนี่ได้ก็คือจะมีสูตรการดองนะคะก็สูตรการดองก็จะเป็นน้ำ10เกลือ1นำภาชนะอะไรมาตวงก็ได้ค่ะเนี่ยก็คือดองประมาณ3วันก็จะสามารถนำมา ถอดเม็ดแบบนี้ได้เลยค่ะถอดเม็ดเพื่อจะไปทำมะดันลอยแก้วสอดไส้สับปะรดนะคะ
เรียกได้ว่าไม่มีการหวงสูตรกันเลยนะคะวัน
ค่ะ
แช่อิ่มใช่
นี้
ค่ะ
พอดองเสร็จแล้ว3วันปุ๊บมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
3 วัน
ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
อันนี้คือ ใช้ได้แล้ว แล้วทีนี้
ตัว เสร็จตัวนี้
เรา
อ่ะ
นะคะตัวนี้เราก็ต้องก่อนที่เรา
เรียน
วิธีการแงะเรามาดูกัน
จะ แคะเม็ดนะคะ3 วันแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก่อนที่เราจะแคะเม็ดเพื่อไม่ให้เขาแตกนะคะ เราต้องบีบตรงที่สันที่มีเม็ดนะคะ บีบแบบนี้ค่ะ บีบบีบบีบนะคะ เพื่อให้มีความหลวมนะคะ พอมีความหลวม เราก็จะไปตัดหัวตัดท้ายเพื่อดึงเม็ดออกค่ะ ลองเลยค่ะลองนะคะ
ค่ะเอาลอง น้องบิ๋มลอง
เราต้องกำด้วยนะคะ
ออกแล้ว
ก่อนที่เราจะดึงเรากำเพื่อไม่ให้เขาแตกนะคะ
ค่ะเนี่ย
ไม่ยากเลยไม่ยากเลย
ทุกคนทำได้นะคะ
ไม่ยากอย่างที่คิดนั่น
แล้วเราก็จะได้มะดันที่สวยงามนะคะ
เดี๋ยวหนูตัดหัวตัดท้ายให้ดีกว่า
นี
ห่นูก็ต้องถอดไงหนูลองถอดดู
ที่เสร็จแล้วถ้าเราถอดเม็ดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้
ที่ถอดเม็ด
โอ้ที่คีบมันไม่สามัคคีกันเลย
ถอดเม็ดเสร็จแล้วเราก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ สวยงามค่ะ
ปากคีบไม่เสมอ
เราจะสอดไส้สับปะรดก็ได้เป็นแช่อิ่มก็อร่อยนะคะ
สวยงามเลย
ลงน้ำปูนใสนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะลงน้ำปูนใสนะคะ
ที่คีบมันปากเบี้ยว
แช่น้ำปูนใสค่ะ ประมาณชั่วโมงนึงค่ะ นะคะ เราต้องการให้เขามีรสเปรี้ยวอยู่ค่ะ
อย่างนี้ยังไม่ชำนาญนะคะก็เลยจะคีบยาก
เราตัดให้กว้างนิดก็ได้นะคะ
เราก็จะแกะกันประมาณกี่โมงดีน้องบิ๋ม เราแกะกันกี่ชั่วโมงดีก็จะหมดกระมังนี้
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียว เห็นไหมเรามี มาช่วยกันหลายคนวันนี้มาช่วยพี่เครือ หลายคนเลย
แต่ถ้าเกิดเราดองเพื่อทำสอดไส้สับปะรดหรือดองที่เป็นแช่อิ่มลอยแก้วนี่ค่ะคือเราจะไม่ใส่น้ำปูนใส ก็คือถ้าใส่แล้ว ลูกเขาจะแน่นเม็ดจะแน่นแล้วก็จะแกะยากอะค่ะ
เราต้องการทำไว
เราทำไว
ใช่ค่ะเราทำไว
วัด
ง่าย
น้องบิ๋มน้องบิ๋มน้องบิ๋มสู้สู้น้องบิ๋มสู้สู้
ค่อยๆคีบออกมานะคะ
ค่อยๆคลิบออกมานะคะ
เห็นไหม เราเสร็จจากการถอดเอาเม็ดออกแล้วค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกสวยงามเสร็จคราวนี้เราก็มาทำเป็นตัวนี้นะคะเห็นไหมน่าทานไหมคะ
ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้ก็คือมะดันแช่อิ่มนะคะ
ดันแช่อิ่ม
ใช่ค่ะทั้งหอมทั้งกรอบทั้งอร่อยเลยนะคะ
เรามีวิธีการแช่อิ่มยังไงคะจากการที่เรา
หรือ
ค่ะ
ดองเสร็จแล้ว
เราแช่อิ่มตรงนี้เราก็ จะลงแช่น้ำปูนใสประมาณ1ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
เพื่อล้างยางเขาออกคือเพื่อไม่ให้มะดันติดฟันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ทุกคนจะไม่ชอบก็คือเวลาเคี้ยวมะดันจะแบบเหมือนยางจะหนึกๆติดฟันนะคะเราล้างออกตัวนี้เสร็จ
อืม นะคะ
แล้วเราก็มาแช่อิ่มตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ด้วยอัตราส่วน คือ1ต่อ1ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
น้ำตาล1น้ำ1เคี่ยวให้ละลายค่ะแล้วเราก็แช่อิ่มตัวนี้ลงไปโดยที่เราคงความเปรี้ยวไว้คือเป็นมะดันที่ทำใหม่ๆนะคะ
เราต้องแช่กี่รอบไหมคะหรือว่ายังไง
เราแช่1รอบเพื่อให้เราดูรสชาติก่อนนะคะแล้วเสร็จเราก็จะมาลงในน้ำเชื่อมแบบตรงเท่ากันเนี่ยอีกทีหนึ่งค่ะแล้วปรับปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยค่ะ
ก็คือเราแช่น้ำเชื่อมสองรอบ
ใช่ค่ะ
รอบละกี่เท่าไหร่กี่ชั่วโมง
เพราะว่า ถ้าเราต้องการความหวานทันทีเลยคือคืนหนึ่งก็ได้แล้วกับ
คืนหนึ่ง
อัตราส่วน1ต่อ1เนี่ยคือได้เลย ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเราแช่สองคืน
แล้วถ้าเรา ใช่ค่ะถ้าเราต้องการความเปรี้ยวน้อยเราก็อยู่แค่คืนเดียวถ้าเราต้องการคนไม่ชอบเปรี้ยวมากก็คือ2 คืน
สองคืน อ๋อ สองคืน
สองคืน
ค่ะ
แล้วอันนี้เราแช่มากี่คืนคะเนี่ย
อันนี้จะแช่มา2คืน
อ่า
อืม
ก็จะมีความฉ่ำเลยนะคะ
เราก็ต้องลองเราลองทานกันด้วย
น่าทานมาก งั้นก็ลองทานเลยค่ะ
ลองทานเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่ะน้องบิ๋มลองเลยค่ะน้องบิ๋มลองก่อน
ชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวขออนุญาต
ถอดถุงมือนะ
อ่า
ชิมดูนะ
คะถอดถุงมือค่ะ
เอาขอถุงมือก่อน นี่เราเสร็จแล้ว
แล้วแบบเราจะไม่มียาง
เป็นยังไงคะน้องบิ๋ม โอ้โหพูดไม่ออกเลยทีเดียว
มีความกรอบ กรอบแล้วก็หวาน
กรอบแล้วก็หวาน
ปกติเรากินแบบตะลิงปิงเนี่ยก็คือแบบ
เหมือนกัน
เอาใหม่ นี้แล้วกันนะคะท่านผู้ชม มะดันนะคะไม่มีเม็ดเลยนะคะ เราสามารถแบบ กินทั้ง
งับ เป็นยังไง
มีความกรอบนะคะพี่จุ๋มแล้วก็ ความเปรี้ยวเนี่ยแทบไม่มีเลยแล้วก็หวาน
ต้องลองกินบ้างแล้วนะ
อันนี้คือ2 คืน
ลองชิมนี่ลองชิม
ถ้าเราต้องการความเปรี้ยวต้องคืนเดียว
ลูกเล็กๆแล้วกันนะคะ เนี่ยถอดแมสนิดนึงนะคะ อืม
เป็นไงบ้างคะพี่จุ๋ม
ไม่มีที่ติ อร่อยมาก
เป็นไงบ้างคะพี่จุ๋มหลังจากกินมะดันแช่อิ่มแล้วคะ
อร่อยมากเลยค่ะอันดับแรกคือหนึ่งกรอบเลยนะแล้วก็จะคงความในเรื่องของรสชาติของมะดันเนี่ยอยู่นะคะอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ พี่วันเพ็ญคะแล้วอย่างเงี้ยคะเราสามารถเก็บมะดันไว้นานได้นานแค่ไหนคะ
ถ้าเราทำแบบนี้ทุกอย่างถ้าเราแช่อิ่มเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เราต้องอยู่ในความเย็นที่เย็นจัดไม่งั้นก็ตัวเนี้ยเอาไปใส่ในช่องฟิตก็จะอยู่ได้นานมากเลยค่ะเป็นเดือนเดือนกว่าก็อยู่ได้เอาออกมาเขาจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดๆใช่ค่ะเขาจะอร่อยเราทานได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
พูดต่อนั้นเลยเดี๋ยวเขาไปบอก
เรียกได้ว่าเป็นการถนอมอาหารให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะมาซื้อมะดันแช่อิ่มเนี่ยสามารถติดต่อหรือสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรเลยนะคะแล้วก็ทางด้าน
ค่ะ
Facebook มาค่ะ
เดี๋ยว
Facebook
Facebook ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ของใช่ค่ะ Facebook เพนวันเพนแล้วก็ถ้าเป็นเพจก็เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมิตรสัมพันธ์ แล้วเบอร์โทรศัพท์นะคะ 098 546 6998 นะคะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากกินมะดันแช่อิ่มแบบนี้นะคะแบบหวานๆกรอบๆอร่อยนะคะก็อย่าลืมติดต่อมาที่พี่วันเพ็ญได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้
ค่ะ สำหรับวันนี้เนาะพี่จุ๋มเราก็ คงจะหมดเวลาเพียงแค่นี้แล้วค่ะก็จะขอขอบคุณนะคะพี่วันเพ็ญกับพี่
ค่ะ
เครือวันค่ะ
เพื่อว่า
เครือวัน
วันนี้เราก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณคุณพี่ทั้งสองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามเพจของเรานะคะ เรื่องเล่าชาวเขาหินซ้อนนะคะ ได้ใน EP ต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะไป เรื่องอะไรไปหมู่บ้านไหนนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายกินต่อค่ะกินต่อ
บ๊ายบาย
มาแล้วก็กินต่อ
อร่อยมากเดี๋ยวให้ห่อกลับบ้านเลยเดี๋ยวเอากระปุกมาใส่